หน่วยแถวตอนเรียกสองเอาเจ้า พี่ทหารครับ ยกอก ปึ๊บ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ กำลังพลทั้งสิ้น ต่อไปครับครับ
หกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ในการระดมกวาดล้างการกระทำความผิดเกี่ยวกับภูมิลำเนา ตลอดจนไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เป็นจำนวนมาก ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับและอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บัดนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาท กับกำลัง
คงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนมณฑล ที่เรากำลังจะมาถึงนี้นะ การจัดพิธีปล่อยแถวในวันนี้เป็นรณรงค์ให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี โดยใช้คำว่าพื้นที่ต่างๆรวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีความมั่นใจ ผมต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ ครับ ยอมที่จะไม่ได้ ของเรา สุดท้ายนี้ ท่านธีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ซึ่งได้มอบให้ผมมา จากพยันตายทั้งปวง และขอให้การบริผู้ทรงก่อตั้งสถาปนาจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นมาในจังหวัด บัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้ว
เนี่ยเด็กๆทำอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ้านดีๆนะครับ กลับบ้านดีๆครับ ก็มาเข้ากับคนที่นะไม่ไม่ตะแบะบ้างอะคนที่ขี่รถอะ
ตะแบะ
อุ้ยกลับบ้านดีๆนะ อุ้ยกลับบ้านดีๆนะครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรามามาปล่อยแถวการสนธิกำลังของทุกส่วนราชการโดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับ แล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยครับก็พร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน นะครับไม่ใช่เฉพาะชาวกาญจนบุรีแต่ว่าเป็นพี่น้องประชาชนที่เราคาดว่าจะเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีนะเป็นหลักหมื่นคนนะครับเพราะฉะนั้นการดำรงการ การเตรียมความพร้อมนั้นนะครับมาตรการของเราก็คือสร้างความปลอดภัยนะครับทั้งในชีวิตและทรัพย์สินรวมถึงการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางถนนทางรางหรือทางน้ำซึ่งเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการ บูรณาการความเชื่อมเชื่อมโยงระหว่างพลเรือนกับหน่วยงานความมั่นคงเรามีความพร้อมอย่างยิ่งครับตอนนี้ ก็ช่วงนี้นะครับเราจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราต้องการให้ประชาชนทุกคนที่มาเนี่ยมีความสุข นะครับแนวคิดของเราก็คือสร้างความสุขนะครับอยู่บนความปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการมาตรการโควิดต่างๆเนี่ยก็ยังคงอยู่เราก็ยึดตามหลัก นะครับมาตรการความปลอดภัยขององค์กรหรือที่เรียกว่า COVID Free Setting การดูแลตนเองแบบครอบจักรวาลหรือ Universal Prevention แล้วก็การปฏิบัติตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับซึ่งเราก็ทราบดีว่าจะมีการเคาน์ดาวน์ในหลายๆจุดนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ได้เน้นย้ำไปแล้วว่าการคัดกรองบุคคลนะครับขอให้คนที่จะไปเข้าร่วมงานนั้นขอให้มีอย่างน้อยที่สุดก็คือแสดงตนในเรื่องของการมีวัคซีนครบถ้วน นะครับถ้าหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนท่านก็ต้องตรวจ เอ ที เค นะครับหรือมีใบรับรองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพอผ่านการตรวจตรงนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ที่เราจัดงานนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเราเรียกว่าโควิดฟรีนะครับเพราะฉะนั้นความสนุกสนานความสุขต่างๆเราก็จะผ่อนคลายในตรงนั้นได้แต่ว่านะครับการเข้าออกขอให้ตรวจอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จริงจังครับ
ครับครับในในช่วงนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยก็ได้รับ สั่งการให้แต่ละจังหวัดในเขตตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับในการระดมกวาดล้างช่วงเทศกาล ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับโดยให้ดูแลทุกทุกเรื่องนะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับการจราจร รวมทั้งเรื่องต่างๆที่ประชาชนแจ้งเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยท่านสั่งการมาเลยว่าช่วงนี้ต้องดูแลประชาชนเป็นพิเศษนะครับก็ กำลังพลเนี่ยห้ามลานะครับต้องปฏิบัติหน้าที่เต็มที่นะครับ ช่วงที่มีการระดมกวาดล้างเนี่ยก็เน้นย้ำนะครับ พวก บุคคลมีหมายจับ ที่มีอาวุธปืนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เข้ามาในเขตกาญจนบุรีเนื่องกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้รับการผ่อนผันให้มีการท่องเที่ยวนะครับให้มีการบริโภคสุราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่มีช่วงเทศกาลแล้วมีประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยก็ได้กำชับข้าราชการตำรวจในเรื่องของการออกตรวจในพื้นที่นะครับให้เพิ่มความเข้มเนื่องจากว่าถ้าหากมีการมึนเมาและอาจจะมีการทะเลาะวิวาทนะครับเรากำชับทุกส่วนนะครับรวมทั้งในเรื่องของการเดินทาง นะครับจราจรในเส้นทางเนื่องจากประชาชนน่าจะเข้ามาในพื้นที่มากนะครับเราก็กำชับให้ดูแลทุกสี่แยกนะครับที่มีไฟจราจรไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นไฟอัตโนมัติก็จะอาจจะมีการให้มันรถมันจะสะสมนะครับเราก็สั่งจราจรให้ดูแลนะครับในการที่จะบริการประชาชนเต็มที่ครับ เราจะแสดงความมั่นใจได้ว่าในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะดูแลความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็ประชาชนที่เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดครับ